ข้อ 12 นิยามส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูล x 1 x 2 x 3ไปเรื่อยๆถึง xn นะครับ หมายถึง root ของ 1 ส่วน n คูณอยู่กับซิกมา ตั้งแต่ i เท่ากับ 1 จนถึง n ของ xi ลบ d ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ โดย d นี้เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ x 1 x 2 x 3จนถึง xn นะครับ อันนี้ก็เป็นนิยามของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของจริงเลยนะครับ น้องๆก็ควรจะรู้เอาไว้ด้วย ทีนี้ นี่ก็แค่เป็นยังไม่ถึงโจทย์เลยนะครับ เขาแค่บอกนิยามของคำว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ทีนี้ก็เริ่มโจทย์เลย การสอบมีคะแนนเต็ม 100 คะแนน โนโดกะ ยูเอะ และฮารุนะ ได้คะแนนสอบเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งใน 3 คนนี้เนี่ย โนโดกะได้คะแนนมากที่สุด และยูเอะได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ โดยที่ไม่มีใครได้ต่ำกว่า 50 คะแนนเลย และฮารุนะได้คะแนนมากกว่ายูเอะไม่เกิน 15 คะแนนนะครับ ให้ m เล็กเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนของทั้ง 3 คน ให้ m ใหญ่เป็นมัธยฐานของคะแนนของทั้ง 3 คน ให้ซิกมาเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนของทั้ง 3 คน ถ้าซิกมากำลังสอง m เล็ก m ใหญ่มีค่าเรียงกันเป็นเลขลำดับเลขเป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่าง ร่วมมากกว่า 0 จงหาคะแนนของทุกคนที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็น้องก็ต้องมาดูก่อนนะครับ เราจะมีตัวละครอยู่ทั้งหมด 3 ตัวใช่ไหมครับ มีอยู่ 3 คน แล้วก็ทุกคนเนี่ยสอบได้เป็นจำนวนเต็มหมดเลย และไม่มีใครได้ต่ำกว่า 50 คะแนนใช่ไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่า m เล็กเนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของทั้ง 3 คนใช่ไหมครับ แล้วก็ฮารุนะเนี่ยได้คะแนนอยู่ตรงกลางยูเอะได้น้อยสุด และโนโดกะได้มากที่สุดนะครับ พี่ก็เลยจะสมมุติให้โนโดกะเนี่ย ได้คะแนน เท่ากับ m เล็กบวก y และให้ฮารุนะเนี่ย ได้คะแนนเป็น m เล็ก บวก x นะครับ ส่วน UA เนี่ย ได้คะแนน เป็นเท่ากับ m เล็กลบ x ลบ y นะครับ ทำไมถึงทำอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ย เราก็ต้องเอามารวมกันใช่ไหมครับ มันจะได้เป็น m พอดีเลย หาร 3 มันจะได้เป็น 3m ส่วน 3 นะครับ เท่ากับ m พอดีตามที่โจทย์ต้องการนะครับ ว่าค่าเฉลี่ยเท่ากับ m เล็ก ดังนั้นพี่ก็เลยสมมุติ 3 คนนี้ให้ได้คะแนนตามนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าไอ้ซิกมากำลังสอง m เล็กและ m ใหญ่เนี่ย มันคือลำดับเลขคณิตนะครับ น้องๆก็ต้องรู้จักคำว่าลำดับก่อน ลำดับเนี่ยก็คือเวลา 1 2 3 ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นลำดับเหมือนกันค่อยๆเพิ่มทีละ1ใช่ไหมครับ บวก1ไปเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลำดับนะครับ ลำดับเลขคณิตเนี่ย ตามจริงแล้วลำดับเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทพี่จะสอนก่อนละกัน ลำดับนะครับ จะแบ่งเป็นลำดับเลขคณิต กับลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขคณิตเนี่ยคือการบวกลบกันนะครับ อย่างเช่นเราจะหาลำดับต่อไปต้องไปบวก4บวก4บวก4ไปเรื่อยๆ หรือว่าลบลบ8ลบ8อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเลขาคณิตเนี่ยจะเป็นการคูณ กับการหารนั่นเอง ก็แค่นี้เองนะครับ อย่างเช่นบวกลบนี่ก็จะเป็น 4 3 2 1 0 ลบ1ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะค่อยๆลดทีละ1นั่นเอง ดังนั้น กลับมาที่โจทย์ของเรา เขาบอกว่าซิกมา m เล็กและ m ใหญ่เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมครับ พี่ก็เลยสมมุติว่าให้ m เล็กเนี่ยเท่ากับซิกมากำลังสองบวก x นะครับ ก็คือผลต่างร่วมคือ x นั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้ว่า m ใหญ่เนี่ยเท่ากับ m เล็กบวก x นะครับ ทีนี้พอเรารู้ขนาดเรารู้ m เล็กแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะแทน m เล็กเข้าไป ในคะแนนของทั้ง3คนนะครับ ก็จะได้ว่า ฮารุนะเนี่ย ที่มีคะแนนเท่ากับ m บวก x เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นซิกมากำลังสอง บวก 2x นะครับ แล้วก็มี โนโดกะนี่ก็จะกลายเป็น จาก m บวก y เนี่ยก็จะกลายเป็น ซิกมากำลังสองบวก x บวก y นะครับ และ ua เนี่ยก็จะกลายเป็นซิกมากำลังสองลบ y นั่นเอง ทีนี้ ซิกมาคืออะไรซิกมาเนี่ยก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมครับน้องๆก็ต้องไปหามาก่อนว่า ซิกมาตัวนี้เนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าหามาได้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ว่า ซิกมากำลังสองเนี่ยเท่ากับ2ส่วน3คูณอยู่กับ x กำลังสองบวก xy บวก y กำลังสองนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ว่าตัวนี้เนี่ยไอ้ x กำลังสองบวก xy บวก y กำลังสองเนี่ยต้องหารด้วย3ลงตัวเพื่อจะได้จะเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ต้องหารด้วย3ลงตัวนะครับ ซึ่งมันจะได้ จากการแจกแจงกรณีเศษจากการหารด้วย3ของ x และ y เนี่ยจะได้ทั้งหมด9กรณี และ x และ y เนี่ยหารด้วย3เหลือเศษเท่ากันเสมอด้วยนะครับ เนื่องจาก ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์ให้มาที่เขาบอกว่าฮารุนะเนี่ย ได้คะแนน มากกว่า UA ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ไม่เกิน15คะแนนที่เขาบอก แสดงว่าอะไร แสดงว่า 2x บวก y เนี่ยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ15ใช่ไหมครับ2x บวก y มาจากไหนก็คือเอาคะแนนของ u ฮารุนะเนี่ยก็คือ m บวก x เนี่ย มาลบด้วยคะแนนของ UA นะครับก็คือ m ลบ x ลบ y นะครับ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ15แล้วมันก็จะได้เป็นบรรทัดบนนั่นเองนะครับ ทีนี้พอรู้ว่า 2x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ15ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นเงื่อนไขขึ้นมาเลยว่า 2x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ15ทีนี้ เราก็เลยจะได้ว่ามีค่า x คู่อันดับ x y ทั้งหมดเนี่ย หลายคู่อันดับมากเลยนะครับ ได้แก่ ก็อาจจะเป็น1 4ได้นะครับ ซึ่งถ้า1 4เนี่ยจะทำให้ซิกมากำลังสองเท่ากับ14แล้วก็ทำให้ UA เนี่ยเท่ากับ10นะครับซึ่ง UA เท่ากับ10คะแนนเนี่ยมันถูกไหมครับผิดเพราะว่าโจทย์บอกว่าต้องได้อย่างต่ำ50ใช่ไหมครับดังนั้นกรณีนี้ก็ผิดไปเลย มาดูกรณีต่อมา1 7 1 7เนี่ยจะได้ว่าซิกมากำลังสองเท่ากับ38และได้ว่า UA เนี่ยมีคะแนนเท่ากับ31คะแนนเท่านั้น ซึ่งมันก็ขัดแย้งอยู่เลยอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องน้อยกว่ามันน้อยกว่า50อยู่นะครับก็ผิด ต่อมา1 10 1 10เนี่ยก็จะได้ว่าซิกมากำลังสองเท่ากับ74และได้ว่า UA เนี่ยมีคะแนนเท่ากับ64นะครับ และคะแนนคนอื่นเนี่ยก็จะถูกนะครับก็คือเราจะได้ว่า ฮารุนะเนี่ยเท่ากับ85 UA 64และ ไม่ใช่ฮารุนะนะครับ อันนี้เป็นโนโดโกะฮารุนะเนี่ยจะได้76 คะแนน ก็จะเป็นคำตอบแรกที่เราได้มาเลยคะแนนคำตอบแรกนะครับ ต่อมาก็ไปดูคำตอบอื่นๆนะครับ ก็คือให้ x กับ y เป็น 1 และ 13 ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะขัดแย้งอีกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ว่าโนโดกะเนี่ยได้คะแนนตั้ง 136 คะแนน ซึ่งมันเกินจำนวนเต็มไป ต่อมาก็เป็น 2 กับ 5 นะครับ ก็จะได้ว่า UA เท่ากับ 21 คะแนน ซึ่งก็ผิดอีกนะครับ นี่ก็ผิดนะครับ ต่อมา 2 กับ 8 2 กับ 8 ได้ UA เท่ากับ 48 คะแนน ก็เกือบจะถึง 50 แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ถึง ดังนั้นก็ห้ามนับนะครับ ต่อมา 2 11 2 11 นี่ก็ได้ว่าโนโดกะเท่ากับ 111 คะแนนนะครับ น้องๆต้องไปลองเอา x y แทนเข้าไปนะครับ อันนี้พี่แทนมาแล้ว มันได้ว่ามันผิดนะครับ ต่อมา 3 กับ 6 จะได้ว่า UA ได้คะแนน 36 คะแนน ก็ผิดอีก เพราะว่าไม่ถึง 50 นะครับ กรณีก็เกือบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือ x กับ y เป็น 39 และ x กับ y เป็น44 กับ 7 นะครับ ซึ่ง 3 กับ 9 เนี่ย x เป็น 3 y เป็น 9 เนี่ยมันจะได้ว่าซิกมาเท่ากับ 78 และจะได้ว่าคะแนนของทั้ง 3 คนเนี่ยคือ 90 69 และ 84 ซึ่งเป็นจริงนะครับ ส่วนกรณีสุดท้าย x เป็น 4 และ y เป็น 7 จะได้ว่าซิกมากำลัง2เท่ากับ 62 และคะแนนของทั้ง 3 คนเป็น 73 55 และ 70 ก็ถูกอีกนะครับ ดังนั้นทั้งหมดที่เราคิดมาเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 กรณีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคำตอบนะครับ กรณีแรกก็คือ 90 69 84 73 55 70 และ 85 64 76 นั่นเอง ก็จะเป็นคำตอบนะครับ ทั้งหมดเลยของข้อนี้ ซึ่งน้องๆดูนะครับว่าข้อนี้เนี่ยเขามาถึงเขาพูดถึงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน น้องๆก็ต้องจำสูตรให้ได้นะครับ กลับไปดูสูตรที่โจทย์ให้มาเลยนะครับจำสูตรนั้นให้ได้ มันคือสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ มันอยู่ในเรื่องของสถิตินั่นเอง ซึ่งข้อนี้เนี่ยเขาให้ค่ามัธยฐานและก็ส่วนเบี่ยงและก็ค่าเฉลี่ยมาใช่ไหมครับ ดังนั้นน้องๆเนี่ยต้องเอาสิ่งนั้นมาเป็นประโยชน์นะครับ ในการทำโจทย์ข้อนี้ แล้วก็มีพูดถึงลำดับเลขคณิตด้วย เห็นไหม ข้อนี้เนี่ยใช้ความรู้หลายเรื่องมากๆเลยนะครับ ก็จบข้อ 12 นะครับ